เราจะพาไปเที่ยวคีรีวงจังหวัดนครศรีธรรมราชกัน
ไปกันเลย
นานแล้วที่เราไม่เจอแล้วเธอจะรู้หรือเปล่า ว่าคิดถึงเธอขนาดไหน เธอจะคิดถึงฉันบ้างไหม ไม่เคยอยากจะน้อยใจแค่เพียงห่วงใยฉันบ้าง ไม่อยากให้เธอลำบากใจ แต่ทนแล้วมันจะไม่ไหว ไม่ได้เรียกร้องต้องการในสิ่งใดมากมาย ขอเพียงแค่นิดหน่อย แค่เพียงเธอรู้ว่ามีคนที่ยังเฝ้าคอยเธออยู่ตรงนี้ อยากให้เธอรักฉันหน่อย รักฉันหน่อย ขอได้โปรดจงเมตตา อยากให้เธอนะคิดถึงหน่อย คิดถึงหน่อย ขอได้โปรดกรุณา เพราะฉันมีสิ่งเดียวคือเธอ อยากจะเจอทุกๆเวลา รักฉันอยู่หรือเปล่า คิดถึงฉันหรือเปล่า โปรดจงรีบกลับมา Come on, baby. เจ้าผู้งามคนไข้ผู้แก้มใสๆเป็นจังใดแน่บ่คิดฮอดกันจักหน่อย
ถึงแล้วค่ะคีรีวงนครศรีธรรมราช
หมู่บ้านคีรีวงตั้งอยู่ที่ตำบลกำโลน อำเภอลานสกา จังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นหมู่บ้านเก่าแก่กว่า 300 ปี ตั้งรากฐานในสมัยรัชกาลที่ 1 อยู่บริเวณราบระหว่างเขาหลวง เรียกว่าบ้านขุนน้ำ เพราะตั้งอยู่ในพื้นที่ที่เป็นต้นน้ำและแหล่งพันธุ์ไม้นานาชนิด ต่อมาได้เปลี่ยนชื่อเป็นบ้านคีรีวง หมายถึงหมู่บ้าน ซึ่งอยู่ในวงล้อมของภูเขา ชาวบ้านมีวิถีชีวิตที่สงบมีสังคมแบบเครือญาติ อาชีพหลักคือการทำสวนผลไม้ ผสมเรียกว่าสวนสมรม เช่น มังคุด เงาะ ทุเรียน สะตอ วันนี้เราจะมาแนะนำจุดท่องเที่ยวไฮไลท์ของหมู่บ้านคีรีวงกันนะคะ จุดที่ 1 สะพานบ้านคีรีวงเป็นจุดแลนด์มาร์คสำคัญ ที่ไม่ว่าใครก็ต้องมาถ่ายรูปเหมือนกับว่าถ้าใครไม่ได้มาถ่ายรูปกับสะพานนี้ ก็เหมือนมาไม่ถึงบ้านคีรีวง จุดที่ 2 น่านหินท่าหา มีลักษณะเป็นลำคลอง ช่วงฤดูท่องเที่ยวจะมีนักท่องเที่ยวมาเล่นน้ำที่บริเวณนี้กันอย่างสนุกสนาน จุดที่ 3 สะพานแขวนท่าหาอยู่ไม่ไกลจากน่านหินท่าหา เป็นสะพานแขวนเล็กๆ ล้อมรอบด้วยวิวป่าเขา เอาไว้เป็นอีกหนึ่งที่ถ่ายรูปสวยๆของบ้านคีรีวง จุดที่ 4 ตลาดบ้านคีรีวง ตลาดเล็กๆ อยู่ไม่ไกลจากสะพานบ้านคีรีวง นักท่องเที่ยวจะได้เดินเลือกซื้อของกินของฝากต่างๆมากมาย จุดที่ 5 น้ำตกวังไม้ปัก น้ำตกขนาดเล็กที่อยู่สุดถนนของหมู่บ้านคีรีวง ยังคงอุดม ด้วยธรรมชาติที่สมบูรณ์ทั้งป่าไม้โดยรอบแถมบรรยากาศก็ยังสดชื่นสุดๆ ตรงนี้นะคะจะเป็นกลุ่มบ้านสมุนไพรคีรีวง เป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านแก้ปัญหาของความยากจนโดยใช้ต้นทุนจากภูมิปัญญาที่มีอยู่โดยการนำวัตถุดิบที่มีอยู่มากมายในชุมชนคือมังคุดและส้มแขกมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ ผลิตภัณฑ์เช่น สบู่ส้มแขก สบู่เสริมราศีสิริมงคล สบู่เหลวจากเปลือกมังคุดนะคะ และก็มีของฝากอีกมากมายที่จำหน่ายบริเวณนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ และนี่คือ หมู่บ้านคีรีวงศ์อำเภอลานสกา จังหวัดนครศรีธรรมราช จริงมันต้องอากาศดีที่สุดเลยประเทศ
เริ่มเย็นแล้วใช่ไหมจ๊ะ นี่นะคะสภาพคนว่ายน้ำไม่เป็นแต่อยากเล่นน้ำนะคะ แก้ม
และที่นี่คือหมู่บ้านคีรีวงศ์จังหวัดนครศรีธรรมราชอำเภอกำปูนอำเภอลานสกา และนี่คือหมู่บ้านคีรีวงศ์อากาศที่ดีที่สุดในประเทศไทย
ไปกันเลย
จำได้ว่ากูว่าตรงนั้นแล้ว
วันหลังเรามากันไหมวันที่เธอมัน เสียใจเลยเล่นน้ำ ไม่อยากทำ จริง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  ไอ้ยายุตาบอยลุ้น
ใครพี่ไหนปั๊มสนุกมากเลยค่ะทริปคีรีวงศ์วันนี้ happy สุดๆเลยค่ะ น้องหมา
แก้ม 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 ไม่เอา
โอ้
ไม่เป็นค่ะ เป็นผลกระทบจากการน้ำป่าไหลหลากของน้ำท่วมนะคะ สะพานก็จะขาด แบบนี้เลยค่ะ มันไม่เลยฟ้าตัวจัวเร็ว ได้กับข้าวได้กับข้าวไอ้ยมึงอย่าดื้อรับประดามที่กูเดียว ชื่อไปถึงวันเลย
เราแวะตรงนี้ก่อนไหม
ไอ้ยก็ดีๆยันโดนรับ
สวัสดีค่ะเรามา
ตอนนี้เรามาถึงคีรีวงกันแล้ว แล้วก็เราก็จะไปกันต่อ
นี่เราเรื่องเราตรงนี้เราก็ไปเตะ อยู่คนละมุมเลยฝั่งนู้นกับฝั่งนี้